วิธีการเซฟงานไฟล์ Word ให้กลายเป็น PDF ทำได้ง่ายๆ ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่ต้องการบันทึกไฟล์ Word ให้กลายเป็นไฟล์ PDF นะครับ ขั้นตอนแรกให้เราเข้าไปที่ไฟล์ Word ก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นงานของเรานะครับ ให้เรามากดตรงที่ไฟล์ตรงนี้เลย จากนั้นกดไปที่ Save As นะครับ และกด Browse เพื่อเลือกไฟล์ที่เราต้องการจะบันทึกนะครับ กดไปเลย หากเราจะบันทึกไฟล์ในโฟลเดอร์ไหนก็กดเข้าไปเลยนะครับ ผมจะบันทึกในดาวน์โหลดนี้นะครับ จากนั้นให้มาสังเกตตรงนี้นะครับ Save as Type ตรงนี้นะครับ มันจะเขียนว่า Word Document นะครับ ให้เปลี่ยนจาก Word Document เป็น PDF ตรงนี้เลย เปลี่ยนเป็น PDF นะครับ โอเคครับ จากนั้นทำการกด Save ได้เลย นี่นะครับ จากไฟล์ Word มันก็จะกลายเป็นไฟล์ PDF แล้ว เดี๋ยวลองมาดูตัวไฟล์พร้อมกันเลยครับ อันนี้เป็นไฟล์ Word นะครับ นี่เลยไฟล์งานของเราที่กลายเป็นไฟล์ PDF ลองกดเข้าไปดูเลยนะครับ นี่นะครับ ไฟล์จะเหมือนกันเลย ตรงนี้สามารถแก้ไขได้นะครับ แต่ไฟล์ PDF ไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ โอเคครับ หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ